นอกจาก hype หรือนอกจากสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นนะ เอ ไอ ก็ยังเจอปัญหาเยอะอยู่ซึ่งผมว่าเพื่อที่จะแฟร์เราควรจะมองจากทั้งด้านบวกและด้านลบด้วยว่า
อืมอืม อืม และด้านลบด้วยอ่า
เฮ้ยทำไมมันถึงยังไม่อยู่ใน production ready
อืม อืม
ทำไมมันถึงยังไม่ถึงจุดที่มันเข้า mainstream ที่สุดแล้ว หรือองค์กรเอาไป implement ได้เลย
อืม
อ่าเราก็ได้ไฮไลท์ถึง technological limitation
อืม
หรือจุดที่เทคโนโลยีมันยังไปไม่ถึง roadblock ที่มันยังต้องแก้อยู่
อืม
มันมีอะไรบ้าง วันนี้หนึ่งอย่างที่หลาย ๆ คน อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเจอคือพอใช้
อืม
ChatGPT แล้วบอกว่าพิมพ์คำถามอะไรไปนะครับคำถามหนึ่งแบบ who is the president of United States หรือ
อืม
อะไรคำถามที่มันยาก ๆ อาจจะโคลัมเบีย
อืม
president of Colombia แล้วมันให้ชื่อผิด เราก็หัวเราะ
อ่ะ
<laughs> ว่ามันมั่ว
มันโง่
มันโง่ มันไม่ฉลาดเห็นไหมว่าเราใช้ Google น่ะดีกว่าตั้งเยอะ
อืม
อันเนี้ยเรียกว่าปัญหาในมุมเทคนิคเรียกว่า hallucination
อืม
อ่ามาร์คลองแชร์นิดนึงได้ไหมว่า hallucination จริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะ
คือถ้าพูดไทยง่ายๆคือมันหลอนน่ะ
มันหลอน อ่ามันแปลตรงตัวคือคำว่าหลอนอ่า
มันหลอนอ่า ใช่คือมันหลอนคือหมายความว่ามันก็แบบเหมือนตอบมั่วๆตอบไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อ่ะอย่างแอลวินก็มีมีเจอวันนั้นเรานั่งด้วยกันเลยนะนั่งพิมพ์แล้วเจอ
โอ้วันนั้นวันนั้นวันนั้นทำผมแบบ หน้าเหวอเลยอ่ะคือเรื่องนี้คือแบบเออมันฮามาก ผมอยากเอาไปแชร์ใน LinkedIn ต่อด้วยว่ามันทำผมหน้าเหวอเลย คุณลองเล่าให้ฟังดิว่าแบบเออเจออะไร
โอเค ผมไม่ผมไม่พูดชื่อแอปพลิเคชันนั้นแล้วกันแต่เป็นแอปพลิเคชันใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี่แหละอ่ะ
ของ Google
คือคือเหมือนน่ะมันบอกว่ามันสามารถที่จะไปหาข้อมูลเหมือนเอลวิน prompt อะไรสักอย่าง prompt ใหญ่มากแล้วให้มันไป research มาให้มันบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันไปทำมาให้อีกสี่วันเดี๋ยวมันกลับมาบอก
เออ
<laughs> ผมว่าผมก็เอลวินก็เรียกมาร์คมาร์คมาดูนี่ดิผมว่าอะไรอะ
เออ ผมนึกว่า Gemini unlock feature ผมแบบ ฮะ
อีกแบบเดี๋ยวนี้มีมีการรอแล้วไปนั่งทำงานได้เหรอผมรู้สึกแบบ
เออ เออ มันบอกว่าคอยไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมไป research อย่างลึกซึ้งมาเดี๋ยวกลับมาตอบให้ฟังในอีกสี่วันแล้วเดี๋ยวส่งไปในอีเมล
อ่า อ่า อ่า
ว่าอะไรวะ คือไม่เคยเห็น large language model ส่งอีเมลมาให้ผม
มันทำแบบนี้ อ่า
แล้วให้ผมรอสี่วัน
ใช่ซึ่งซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คุยไปคุยมาสุดท้ายแล้วคือมันไม่มีฟีเจอร์นะมันทำแบบนั้นไม่ได้คืออันเนี้ยคือหนึ่งในเคสที่เราเจอกับตัวแล้วบอกเลยว่าเนี่ยคือ
เออ
hallucination หรือการที่มันหลอน
ใช่ คือมันไม่สามารถทำ research สี่วันได้ แล้วผมก็ถามมันไปว่า
อืม
เฮ้ย you you hallucinate หรือเปล่า
เรื่องจริงปะเนี่ย เออ
ไอ้ถามมันเลยว่า you hallucinate หรือเปล่าบอกไม่ไม่ใช่
อ่า
มันมันทำได้ มันทำได้ ขออีเมลหน่อย เดี๋ยวส่งให้ ผมก็อ่ะอีเมลผมชื่ออย่างนี้อ่ะส่งมา บอกได้ส่งไปละ ไปเช็คอีเมลดิ
เออ
ผมก็ไปเช็คอีเมลนั่ง refresh อยู่ตั้งนาน ไม่มาวะ
คือตอนแรกผมนึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามันทำได้มันว้าวมากเลยโคตรเจ๋งอ่ะ
เออ ผมก็นั่งเช็คอีเมลกด refresh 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 ก็ไม่มา ผมก็ถามว่าส่งมายังบอกส่งแล้ว มันบอกว่าเช็คสแปมดิ
อ่า
ก็ไปเช็คสแปมเข้าไปกดตามคำตามมันหมดเลย คือหลอนตามมันไปด้วยอะ แล้วแบบผลสุดท้ายคือ result คือมันทำไม่ได้
อืม
มันก็ยอมรับตอนจบว่า อ๋อ จริง ๆ บางทีเรามี tendency ที่เราจะ over promise
อ่า
บางเรื่องแล้วเราไม่สามารถทำได้จริง
อ่า
อันเนี้ยคือ hallucination
อืม
เออ แล้วแบบพอเจอกับตัวก็รู้สึกเหวอไปนิดนึง เพราะว่ามัน hallucinate หนักมาก มันแบบมันเชื่อใน bullshit ของมันอะ
อืม
ไปเรื่อยๆเลย
อืม
จนถึงตอนจบแล้วผมก็แบบ เออ ถ้าคนเอาไปใช้ใน production level จริงๆอะแล้วต้องเจอปัญหาแบบเนี้ย
อืม
คือจะเกิดอะไรขึ้นนะคือแบบ
อืม
มันมันคือการหลอกกันแบบอำกันแบบ หน้า มันเอาไปดูมันดูจะมีปัญหาพอมันเข้าโลกจริงอะ
มันงั้นถ้าอยากให้ทุกคนลองนึกภาพนะครับว่ามันจะมีปัญหายังไง ถ้าสมมุติมีคนหนึ่งที่เป็น expert
อืม
รู้ทุกอย่างบนโลกเนี้ยแล้ว bullshit ใส่คุณ
อืม
คุณก็อาจจะเชื่อก็ได้ ทุกวันนี้ยังมีเลย
ใช่ ทุกวันนี้ก็มี
หลายๆคนที่รู้ข้อมูลเยอะมากแล้วก็ bullshit ใส่
อ่า
เขาขนาดคนคนนี้ยังไม่รู้ข้อมูลทั้งโลกนะ
ใช่
นึกภาพ AI รู้ข้อมูลทั้งโลก มันก็จะพูดอะไรก็ได้จนเราแบบ อ๋อเหรอจริงเหรอ โอเค
คุณก็เชื่อ
เออผม
คุณก็เชื่อ คุณก็เชื่อ
วันที่มันบอกสี่วันนั้นอ่ะผมใจหนึ่งผมเชื่อไปครึ่งหนึ่ง
เออ เออ
ผมแค่รอดูอีกครึ่งหนึ่งคือ ถ้าทำได้จริงคือแบบอันนี้คือโคตรเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งมันก็มันก็คือคอนเซปต์ของ fake news อะ
อืม
คนก็เรียกมันว่า fake news
อืม
แบบที่ใน media ทุกวันนี้เราได้ยินว่า เอ้ยข่าวปลอมอันนี้มันไม่ใช่ข่าวจริง
อืม
เออ AI ก็สามารถสร้าง fake news ได้
อืม
แล้วคนก็เริ่มเห็นกับฟีเจอร์ hallucination อันนี้ว่า เอ้ยมันเป็นบั๊ก
อืม
แต่ในอีกแง่หนึ่งอะถ้าลงเทคนิคจริงๆอะ มันไม่ใช่บั๊กนะ คือการ hallucinate อะมันทำงานอย่างนี้ AI อะพอใน episode ชีเวกอะเขาโชว์ให้เห็นเลยว่า AI มันคือ auto complete machine
อืม
มันมันคือตัวที่ predict อีกคำหนึ่ง
ไป
คำถัดไป
อืม
ได้ดีมาก มันก็จะคอย predict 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 สมมติคุณถามมันว่า who is Michael Jordan
อืม
มันก็จะ pre- predict ว่า Michael Jordan คือ American basketball player
Professional อ่า
professional แล้วคำถัดไปควรจะเป็นคำว่าอะไร
อืมอืม
ควรจะเป็นคำว่าอะไร มันใช้ความน่าจำเป็นที่สูงที่สุด
อืม
มา predict คำถัดไป
อืม
อ่า ซึ่งอันเนี้ยคือทั้งหมดที่มันทำ
อืม
มันคือ prediction machine มันใช้ large large language model คือ prediction machine
อืม
ตอนเนี้ยการ hallucinate อ่ะคือเวลามันเริ่ม predict คำหนึ่งไปคำหนึ่งไปคำหนึ่ง
อืม
แล้วมันไม่สามารถ fill in the blank ได้ละ
อืม
มันไม่มี data
อืม
มันไม่รู้ พอมันไม่รู้อ่ะ สิ่งที่มันทำคือ ยังไงมันก็ต้องจบ sentence เนี้ย
อืม
มันก็เลยยัดคำตอบมั่วๆ ใส่เข้าไปด้วย
อืม
จนมัน complete sentence ได้
อืม
เพราะว่ามันถูกบอกมาว่าคุณต้อง complete sentence ยังไงคุณก็ต้องให้คำตอบที่เต็ม
อืม
กลับไปกับคนที่ถามคำถามมา
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยสร้างคำตอบของมันเองในระหว่างทาง พอมาใช้ในมุมที่เป็น fact อะสมมติคุณอยากรู้เรื่องที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะ
อืม
มันก็จะดู bullshit
อ่าดูไม่ดูไม่จริงไม่ดี
เออ เอออันนี้คือวิธีการที่คน bullshit แต่ถ้าคุณเอามันไปใช้ในมุม creative คุณก็จะมองว่า เฮ้ย อันนี้มันมีจินตนาการดีเนาะ
เอ้ยผมว่าถ้ามันจะเจ๋งมากถ้ามันแบบสร้าง หนังอ่ะ
อ่า
อ่ะมันก็จะเจ๋งละ
ช่างช่างสคริปต์หนังอ่าช่างสคริปต์หนัง
สร้างหนังอืม
สมมติคุณบอกว่า เฮ้ย ช่วงสร้างสคริปต์หนังที่เป็นอย่างนี้หน่อย อ่า มันก็เริ่มพิมพ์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 แต่ตอนเนี้ยมันไม่มี Data เพราะคุณให้ไอเดียใหม่มันไป
อืม อืม
มันก็ต้องเริ่มคิดไอเดียใหม่ โยนออกมาจากอะไรก็ไม่รู้โยนเข้าไปใส่เรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน
อ่า อ่า อืม
complete ทั้ง sentence
อืมอืม
ผลสุดท้ายสคริปต์หนังนั้นอ่ะอาจจะดีมากก็ได้
อืม
อาจจะเป็นอะไรที่แบบ original
อืม
ไม่มี Data ที่คอยมาบอกมันมาก่อน ว่าคุณควรจะต้องสร้างหนังแบบนี้ หรือมันไม่มีตัวอย่างในอดีต ที่จะคอยมาทำแบบนี้
อืม
ฉะนั้นมันคือเหรียญสองด้านอ่ะ
อ่าอันนี้ก็จริงอันนี้จริง
มันคือในมุมที่ใช้มันสำหรับ fact พอมันไม่มี Data พอมัน bullshit คุณก็มองว่า
ไม่ดี
ไม่ดี แต่ถ้าเราใช้มันในด้าน creative แล้วมองว่าอยากได้อะไรที่เราไม่มี Data หรือไม่มี
อืม
past record ของการทำสิ่งนี้มาก่อน มันก็จะดู creative ขึ้นทันที
มันดูเป็นอะไรที่น่าสนใจเลย
มันดูเป็นอะไรที่น่าสนใจขึ้นทันที อันนี้คือปัญหาของ hallucination
อืม
ซึ่งพอมาเจอในโลกจริงแล้วอะ มัน มันยังเข้าโลกจริงไม่ได้อะ
อืม
Economist เขียนบทความมาหนึ่งดี เขาเอาตัวอย่างของเอ่อสายการบินในแคนาดา ชื่อ Air Canada ที่พยายามจะเอาแชทบอทตัวนี้มาทำงานกับลูกค้าจริงๆ ก็คือเหมือนถ้าสมมติหลายๆคนเวลาพยายามจะจองของจองอะไรบางอย่าง หรือเวลาเราต้องแบบอยากได้ refund หรือ complain customer service เราก็จะต้องเจอกับแชทบอท
อืม
เนาะ ซึ่งบริษัท Air Canada เนี่ยหรือสายการบินเนี่ยเขาใช้ large language model อยู่ข้างหลังเขาเอาคนออกไปเพื่อใช้
อืม
large language model แล้วตัว เอ ไอ chatbot เนี่ยสิ่งที่มันทำคือลูกค้าเหมือนจะขอ refund
อืม
แล้วมันก็ไปสร้าง policy policy refund อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา อันใหม่ที่บริษัทไม่มี
อ่า อืม
ไม่มีนโยบายนี้เลย แต่มันไปสร้างอันใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะตอบลูกค้าได้คุยกับลูกค้าให้จบ
อืม
มันคือเอออกับลูกค้าไปเรื่อยๆ
อืม อ่า
จนมันไปสัญญาลูกค้าว่า เออเนี่ย เดี๋ยวผมจะ refund ให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เหมือนที่ผมเจอเรื่อง
อืม
Google
อืมอืม
มันก็สัญญาแบบมั่นใจเลยผลสุดท้ายลูกค้าก็แคปจอ บอกว่าเนี่ยเราทำได้
อืม อืม
บริษัทบอกว่าเราไม่รู้เรื่องนี้เลย เราไม่เคยสร้าง
policy แบบนี้
policy แบบนี้ขึ้นมา มันไปสัญญาอะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง
อืม
มันก็ทำไป บริษัทก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันคือ
อืม
tool ที่บริษัท develop ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นหนึ่ง real world case study ให้เห็นว่า พอมันเข้าไปในโลกจริงแล้วถ้าเจอปัญหา hallucination จริงแล้วมันแพงมาก
อืมอืม
สำหรับบริษัทที่จะต้อง incur cost
ที่ ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ เอ ไอ ไปสัญญา
อืม
ให้กับลูกค้าแล้ว เออผมคิดว่ามันไปอยู่ใน use case อื่นๆอ่ะมันก็จะมีปัญหานี้ได้แบบหนักกว่านี้ได้อีก อันนี้แค่
อืมอืม
เคสเดียวมันอาจจะเจอปัญหาที่มันไปสัญญาอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้หรืออันตรายกว่านี้ใน
อืม
use case อื่นๆ